สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สีทิพย์ก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำต้มส้มปลาซิวนะคะ ต้มยำนะคะคล้ายๆต้มยำนะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงค่ะมีข่าตะไคร้และก็หอมแดง ก็ใส่ใส่ขนมไปหนึ่งก้อนนะคะ ใส่ขนมไปหนึ่งก้อนแค่นั้นเองเกลือไม่ใส่นะคะ ก็ปลาซิวตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเราก็จะต้มอันนี้ให้สุกให้ให้มันเดือดก่อนสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่นี่นะคะมะเขือเทศนะคะ พี่ทิพย์จะไม่ใส่มะนาวนะคะ ใช้มะเขือเอ่อสีดาวมะเขือส้มตำนะคะ ใส่พอแล้ว ก็จะใส่ปลาสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ต้มไอ้คนอน้ำซุปนี้ให้มันไปนี่ก่อนเดือดก่อน แล้วก็ใส่มะเขือเทศเข้าไปสักห้านาทีแล้วค่อยใส่ปลานะคะ ปลาก็เป็นปลาซิวตัวอย่างนี้นะคะ ปลาซิวตัวเล็กๆเนี่ย ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะซื้อมากิโลหนึ่งมันใช้ไม่หมดทำไม่หมดก็เลย เอามาทำต้มส้มกิน ก็จะมีใส่พริกขี้หนูทีหลังนะคะ ขี้หนู เดี๋ยวให้เดือดก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่นะคะพอเดือดแล้วเราก็จะใส่อันนี้เข้าไปนะคะ ใส่มะเขือเทศไปก่อน ก่อนที่จะใส่ปลาเนาะ ใส่มะเขือเทศไปสักห้านาที แล้วเราก็จะชิมรสนะคะ ชิมรส ถ้าไม่เอาเปรี้ยวมากนะคะ เปรี้ยวมากก็จะไม่อร่อยนะคะ ถ้ามีเห็ดมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ถ้าต้มส้มเนี่ยสไตล์นี้ก็ใส่ใบแมงลักด้วยก็ได้นะคะ แต่พี่ทิพย์ไม่มีพี่ทิพย์ก็ไม่ใส่นะคะ ไม่ใส่ แต่ต้มแค่นี้กับปลาแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูกัน พี่ทิพย์จะเติมเกลือเล็กน้อยนะคะ ชิมแล้วนะคะ ไม่ไม่ใส่เยอะนะคะ เกลือนี้เป็นเกลือเม็ดเล็กเนาะ มันจะเค็ม หลังจากเดือดขนาดนี้เราเราก็จะใส่ปลาแล้วนะคะ มะเขือเทศก็เกือบจะสุกแล้ว ก็ไฟนี้ต้องให้แรงนะคะ เอาปลาเทลงไปเลยนะคะ ปลานี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ พี่ทิพย์ล้างอย่างดี หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่พริกเนาะ นี่ค่ะ พริกขี้หนูสวนบุกพอแตกนะคะ ไม่ต้องแหลกมากใส่ไปเลย ก็ใส่ตามชอบนะชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย เอาที่เรา พอใจนะคะ พอมันเดือดได้ที่เราก็คนนะคะคน ตัวปลาก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ ใส่น้ำเยอะไปนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าชอบ ซดน้ำนะคะ แล้วใส่น้ำให้น้อยกว่านี้ได้นะคะ รอให้พริกสุกก็เสร็จแล้วนะคะ ทำแบบนี้ปลาจะไม่เละนะคะเพื่อนๆกำลังอร่อยเลย ก็เหมือนแกงส้มนะแต่ว่าไม่ใช่แกงส้มแต่เป็นต้มส้มนะคะ ต้มส้มปลา ซิวนะคะปลาซิวน้อยนะ ปลาเล็กปลาน้อย อันนี้ก็เบาไฟได้แล้วนะคะ เบาไฟให้อ่อนสุดแล้วก็มาชิมรสนะปรุงรสตามชอบใจ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์พี่ทิพย์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ ใครที่ชอบเปรี้ยวมากก็บีบมะนาวใส่ได้เลยนะคะหรือไม่ก็น้ำมะขามนะคะ แต่อันนี้พี่ทิพย์พอดีแล้วนะคะ กว่าน้ำมะเขือมันจะออกอีกก็ รสชาติจะได้พอดีเลย มะเขือนี่ก็ยังไม่นี่หมด นี่ ลูกเด็ดๆมันก็ยังนั่นอยู่ โอเคนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ มาจ้าพี่น้อง ทำเสร็จแล้วก็มากินกันนะคะแซ่บเลยแหละแบบนี้ แล้วข้าว <laughs> โต๊ะใหญ่มันรกเออไม่ไม่ได้เก็บของออกจากโต๊ะนะคะก็ วางโต๊ะเล็กเลยเก้าอี้นะคะ วางเก้าอี้นั่งซักผ้า วางกับพื้นมันก็ ไม่ชัดนะคะ ก็เลยยกสูงขึ้น มากินด้วยกันนะคะ รับรองบอกว่าแซ่บ อร่อยมากๆ ชอบมะเขือนะคะ นี่นะถ้าได้กุ้งฝอยใส่สักหน่อยนะแจ่มเลยนะพี่น้อง ความเปรี้ยวกำลังดีนะคะ ก็ไม่ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดนะ เพราะไม่ได้ใส่มะนาวไม่ใส่น้ำมะขามนะน้ำมะนาว ต้มใส่ใบมะขามก็ได้อันนี้ สดร้อนๆคล่องคอ ใครที่กลัวก้างก็ใช้ปลาตัวใหญ่นะคะ ปลาช่อนปลาอะไรพวกนี้ แต่ที่ที่ ไม่กลัวนะก้างปลาเล็กนี่ไม่กลัว ปลาออกจากช่องฟิตมาละลายน้ำแข็งรอ จนเที่ยงนะกว่าจะได้ทำ ทำเสร็จก็กินเลย <laughs> บ่ายโมง ถ้วยก็ทำแตกไปใบหนึ่งมันถ้วยไม่เหลือเลย อีกใบหนึ่งก็แช่อยู่ในตู้เย็นใส่ของแช่อยู่ อร่อยค่ะอร่อย แซ่บเฉย ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพื่อนๆเอาที่เราชอบอ่ะ อยู่เมืองไทยอยากทำอยากกินอะไรทำกินเองเลย ของหาง่าย รถวิ่งถึงหน้าบ้านอาจจะแพงไปนิดนึงก็ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงก็คิดซะว่าค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไร เราไปตลาดเองก็ต้องนั่งรถไป ไปกลับก็หลายตังค์ โอเคนะคะ กลัวจะยาวไปก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ